พี่น้องจ๋าทักทายจากสวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะท้องทุ่งเจนีวาคือเก่าพี่น้องชานเมืองเจนีวาเนาะค่ะ พามาย่างพี่น้องออกกำลังกายเข้าป่าคือเก่าค่ะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นครึมๆแหน่จักหน่อยพี่น้องจ๋า ครึมๆแหน่เป็นตาฝนตกเนาะเอาไปเบิ่งกันว่ามันสิมีอิหยังเหลือให้เฮาเก็บแหน่อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วค่ะมื้อนี้ไปย่างออกกำลังกายกันชุดพร้อมพี่น้องรองเท้าพร้อมถุงมือพร้อมเตรียมเข้าป่าเก็บผักพี่น้องตามมาค่ะอย่าเสียเวลาไปเบิ่งว่าเฮาสิได้อิหยังแหน่ล่ะมื้อนี้ ตำลึงก็ยังหลายคือเก่าพี่น้องมีให้เก็บคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ เก็บตำลึงกันบ่ซั่นนะ พี่น้องเครือเพิ่นขึ้นนำจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ตำลึงบ้านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเก็บยากแท้ดึงบ่ขาดใส่มือเดียว นี่ค่ะพี่น้องยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ของข่อยก็เป็นบักโกบักโม่บักโซล่ะบัดนั้น เป็นยอดอ่อนๆแบบนี้พี่น้องขึ้นนำเครือใหม่เนาะค่ะ มันก็เป็นพืชเถาวัลย์น่ะพี่น้อง พี่น้อง อ่อนๆอยู่ค่ะขึ้นมาหลายๆเนาะค่ะเนาะ หม้องนี้ผัดแห้งหลายบัดตัน เก็บเอาพี่น้องจ้า ของป่าก็มาดามแจ๋วหาอยู่หากินคือเก่า ฝั่งนี้มาดามแจ๋วก็บ่ค่อยบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่า ฝั่งทางอันป่าหน่อไม้ล่ะพี่น้อง พอดีหน่อไม้เบิดก็บ่ได้มา ข้อยก็เลยย่างมาส่องเบิ่งผัดเห็นตำลึงเนาะค่ะเนาะ สิเก็บเอาตำลึง ขนาดพี่น้องบักหลายค่ะนี่ แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อตำลึงบ้านเด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยเพิ่นก็สิเป็นหน่วยล่ะ หลายคักพุ่นน่ะยอดเต็มเข้าไปพุ่นข้างในพุ่นแม่นเบิดนี่ค่ะ เก็บเอาไปลวกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเป็นเมนูลวกก็ได้หรือว่าสิเฮ็ดแกงจืดก็ได้ เก็บพี่น้องเก็บ ออกมาให้เก็บก็เก็บ ป่าก็หกพะโล้พะงานเว้ย นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ดอกไม้ดอกไหล น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ งามงามปลาหม่องเก็บผัก ของมาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อ พี่น้องบรรยากาศดีดีมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นตาฝนตกคักมาดามแจ๋วก็อยากให้มันตกพี่น้องเพราะว่ามันร้อนมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้องจ้า สวยงามอีหลีค่ะทุ่งหะหญ้าทุ่งอิหยังก็ได้มาเก็บซอยกันพี่น้องจ๋ามา นี่ยอดอ่อนๆพี่น้องจ๋า น้ำก็หลายหลาย นี่ยอดอ่อนๆติงแห้งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่หลายคักค่ะพี่น้องขึ้นใหม่ๆ ยอดงามๆค่ะ พุ่นน่ะ เต็มพี่น้องจ๋า เอามาเก็บซอยกันเด้อค่ะเด้อ พี่น้องหม่องนี้คืองามๆอยู่ อ่อนๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าฮกแท้ เข้าไปเอาแบบใดมาดามแจ๋ว นี่ค่ะ เห็นบ่คะ แม่นเบิดค่ะนี่ มันอ่อนอยู่ แต่ว่าเข้าไปเอายากเนาะ พุ้นข้างในพุ้นงามงาม เฮ็ดแนวใดสิได้ไปเอาหั่นนี่ นี่พี่น้อง เก็บผักข้างทางเด้อมื้อนี้เด้อ ยอดใหญ่ๆงามๆ ดึงเล่าเอาเล่าเอาพะนะ มาหม่องนี้ผัดยอดใหญ่ยอดงามเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้มันชุ่มชื่นกว่ากัน แต่ว่ามันฮกแฮง เอาไปเอาแนวใดล่ะข่อย เบิ่งพี่น้องเป็นตาออนซอนบ่คะนี่ เนาะ ไผสิบ่ออนซอนเนาะ ไผสิบ่อยากเก็บ นี่ ยอดใหญ่ๆงามๆ เห็นข่อยก็หมุนตัวเนาะ หนามปานใดบ่ว่าหนามข่อยก็ได้ พุ้นน่ะ แต่ยอดใหญ่ๆงามๆ ดึงวะ ดึงเอาพี่น้อง ดึงเอา นี่ค่ะ โอ้ย สิดึงได้จังใดล่ะพี่น้อง โอ้ ดึงได้เติบอยู่นี่ เห็นบ่ นี่ค่ะ อ่อนงามๆอยู่ พุ้นน่ะก็หลายพี่น้อง เข้าไปเอายากแท้ข่อย พุ้นน่ะ แต่ยอดงามๆ ดึงก่อน มาดามแจ๋วดึงก่อน ดอกไม้งามงามพี่น้องเบิ่งค่ะ สวยงามอีหลีค่ะ งามงามค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ ดอกกุหลาบเนาะ ขึ้นเต็มค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีเด็กน้อยมาร้องหัดร้องเพลงนำพร้อมพี่น้อง แถวนี้เสียงดังค่ะ ค่ะ วันนี้มาดามแจ๋วก็มาออกย่างออกกำลังกาย พาพี่น้องเบิ่งดอกไม้ เบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดโค้งขึ้นเด้อค่ะ อยู่ในป่าเด้อค่ะ นี่บ่ได้อยู่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่คะ ยังงามเลย เป็นโค้งขึ้น แต่ว่าอยู่ในทางย่างทางเดินเนาะค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งดอกกุหลาบป่าพี่น้อง สวยงาม ละลานตาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศฝนก็สิตกปอยๆ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เป็นป่าที่มาดามแจ๋วมาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ นะค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ สวยๆ งามๆ ค่ะ ค่ะพี่น้อง ย่างได้ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจ๋า มาเบิ่งว่ามาดามแจ๋วได้ผักอีหยังแหน่มื้อนี้ อู้ ได้หลายเติบอยู่ตัวละ ค่ะ ได้ถึงตำลึง ตำลึงป่าพี่น้อง ขนาดตำลึงบ้านก็ได้เป็น ได้พอลวกพุ้นตัวนี้ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่ ค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้ตำลึงบ้านเด้อพี่น้อง งามๆเลยค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ยอดอ่อนๆ อวบๆ คือเก่าพี่น้องจ๋า ค่ะ ขึ้นหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง มาดามแจ๋วก็ย่างมาเมื่อย พักก่อนพี่น้อง จั่งสิย่างต่อเนาะค่ะเนาะ ไปสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าฝนบ่ทันตก ผักนางอ่างหญ้าอิหยังก็บ่ทันได้ขึ้นหลายเนาะค่ะ ก็มีแต่ผักตำลึงนี่ล่ะพี่น้องขึ้นอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ทนแล้งทนฝนได้ดีแล้วก็เห็ดก็บ่ทันเกิดพี่น้อง ผลไม้อิหยังก็บ่ทันสุกเนาะ ช่วงนี้ก็สิไปเลาะไปแว่น เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่น้องล่ะค่ะ ต่อไปนี้ก็ได้เนาะ ถ้ามันบ่มีหยังเกิดเนาะ ถ้าฝนบ่ทันตก บ่ทันมีเห็ดค่ะ สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ข้อยเมื่อยหลาย ข้อยเว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้อง นั่งเซามีแฮงก่อน เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศท้องทุ่งเจนีวาเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามอีหลีค่ะ ดอกไม้ดอกไม้ค่ะ สวย บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ขนาดฝนบ่ตกพี่น้องจ้า ยังเขียวอยู่ค่ะ